นี่นะคะพานาซีเวลเนส
แคมุนบอกว่าเดี๋ยวจะ
แคมูลทำอะไรนะลูก
เป็นคลินิกตรวจสุขภาพแล้วก็มีทำทรีทเมนต์อะไรต่างๆ
สูบเลือดเดี๋ยวแคม ใช่ค่ะแคมุนบอกว่าแคมุนจะทำไอ้ที่สูบเลือดออกมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใหม่เอาไปผสมก่อนแล้วค่อยฉีดเข้าไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังพี่เขาก่อน
แคมุน
เดี๋ยวคนดูแล้วจะงงว่ามีดูดสูบเลือดอะไรด้วย
แคมุนชั่งน้ำหนักอยู่นะคะไม่เปิดเผยค่ะเพราะแคมุนตัวอ้วนและหนักมาก
นี่คือนอกจากตรงนี้ชั่งน้ำหนักแล้วมีอะไรอีก
เกลียดแคมุน
เดี๋ยวจะขออนุญาตถ้ามีอุปกรณ์โลหะ หรือว่าแบบเป็นแหวนสร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะเป็นเครื่องตรวจ
ตรวจที่เท้าเนี่ยเหรอ
เขาจะ ตรวจทั้งตัวเลยนะ
เป็นการสแกน
อ๋อมีแขนด้วย
วางแผ่น
อย่างนี้นะคะ
บนค่ะ
ถ้าตรวจเสร็จแล้วเราจะรู้อะไรบ้างคะ
รู้ว่าอ้วนนะ
ไม่ใช่นะรู้อยู่แล้ว
ดูความต้านทานหรือความต่างศักย์ไฟฟ้าของน้ำระหว่างเซลล์ ระหว่างสแกนนี่จริงๆเราก็รีแลกซ์สบายๆ
ได้ค่ะ
พูดคุยได้ตามปกติค่ะ ไม่ต้องเกรงอะไรเลย
ใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆสแกนแค่สามนาทีแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค
สี่แท่งนี้ สี่ระบบนี้คืออยู่ในเกณฑ์คนปกติ เพราะมันอยู่ในสองสีนี้
ค่ะ
สี่ สามแท่งนี้อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ไม่ดีไม่แย่ สองระบบนี้คือระบบที่เราต้องเริ่มดูแลเป็นพิเศษละ
เป็นไงแคมูล
หนีไปแล้ว
ต้องซ่อมเยอะแยะเลยฮะ
ต้องซ่อมเยอะแยะเลยค่ะร่างกายคุณแม่
อย่าเกี่ยวไว้แคมูลต้องซ่อมใหญ่เลยฮะ
ร่างกายไม่ปกติมาก
นี่อันนี้จะต้องเจาะเลือดนะคะพวกนี้
หนูเจาะไหม
เมื่อก่อนตอนท้องเขาเป็นมีภาวะเบาหวานตั้งครรภ์คุณหมอก็ให้เจาะหลังอาหารทุกมื้อ
เบาหวานใช่ไหม อืม
มันเป็นปากกาลูก
แค่เห็นก็เสียวนะลูกเนาะ
ปิดตาแล้ว
เสียวไหมคะ อันนี้เราจะใช้เลือดไม่เยอะค่ะ จริงๆหยดเดียวแค่นั้นเอง เพราะเป็นกล้องที่เขาไว้ดูเซลล์เม็ดเลือดโดยเฉพาะ
อืม
อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของเม็ดเลือดเรา พวกเนี้ยคือเซลล์เม็ดเลือดแดง พื้นสีดำข้างหลังคือน้ำเลือดนะคะ
อืม
จริงๆในเลือดคนเรามันจะมีองค์ประกอบทั้งเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด น้ำเลือดนะคะ
ของเขาต้องแย่กว่าแม่แน่
แดงเถือกแน่เลย
ใช่ไม่ อดนอนก็เท่านั้น
แต่ระบบในร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
กินไขมัน นะคะ
บางคนดูแลตัวเองเท่ากันอย่างเงี้ย อีกคนอาจจะดีกว่า
เหรอคะ
ใช่
อุ้ยมีแดงอันเดียวเองอ่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกคือแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ้าว
เออ
อย่างน้อยห้าอันนี้เราก็ปกติ
อุ้ยอันนี้ดีเออใช่
แต่น้ำเงินนี้เราอาจมันต้องมาดูว่าเขาเตือนอะไรบ้างนะคะ
ดีกว่าแม่ อืม
ขอแว่นหน่อยนะคะเด็กเขียว
ส่วนอันนี้ก็คือ
สรุปนะคะเหมือนป๊าจะดีกว่าแม่
ดีกว่าคุณแม่เย้
ฮะ มีสีแดงสอง
แต่มีเรื่องไขมันเหมือนกันนั่นน่ะ
เอ่อมีที่เหมือนกันคือเรื่องไขมันเรื่องลำไส้เรื่องอะไรอย่างนี้
ต้องดีท็อกเลยอ่ะ
อ่าเขาบอกดีท็อกแล้วจะดี
แคมูนมีแดงแค่สองอันแต่ป๊ามีแดงแค่หนึ่งอันเอง
น่าสนใจ อ่า ใช
อืม่
นอกนั้นป๊าดูจะดีลุคโอเคกว่าแม่เยอะเลย อันนี้นะคะเขาเรียกว่าโอโซนบำบัดค่ะ เป็นเครื่องที่แบบว่าเอ่อจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้น คือเอาเลือดเอาเราออกมา mix กับตัวโอโซนอะไรเนี้ย แล้วเอากลับเข้าไป
โซนในถังเขียวเนี่ยเหรอ
เอ่อ น่าจะเป็นถังถังนี้ป่ะคะใช่ไหม
ใช่อันนี้คือถังออกซิเจน
แคมุน
แต่ถ้าผ่านเครื่องแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นโอโซน
อ๋อ
อ๋อ
สบาย
ตรงนี้นะคะเป็นเป็นคล้ายๆที่นั่งเพื่อให้ตัววิตามินเข้าไปในร่างกาย คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าดีท็อกมันมีหลายอย่างอันนี้เป็นหนึ่งในวิธีนั้นคือเอาเข้าไปในเป็นวิตามินเข้าไปในูร่างกาย
นั่งท่านี้นะ ด
แล้วเดี๋ยวมันจะนำออกไปทางไตทางปัสสาวะอะไรเอง ซึ่งเขาบอกว่าตรงเนี้ยนะคือปกติถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลนอนอะไรเงี้ยมันก็นอนให้ ห้องมืดแบบขาวๆใช่ไหมแต่อันนี้เขานั่งชมวิวค่ะ นั่งไปชมวิวประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วระหว่างที่นั่งให้วิตามินเนี่ย จะมีการทำนวดเท้านวดเท้าอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นห้องที่ให้วิตามินทาง ทางน้ำเกลือเหมือนกันค่ะ โซนนี้เป็นโซนใหม่ ก็จะแบบว่ามีทั้ง entertainment ส่วนตัวด้วย แล้วก็วิวเป็นวิวสนามกอล์ฟข้างหน้า อันนี้เป็นห้องสปานะคะ นี่น้องพิมห้ามจับนะคะ พี่ก็อุตส่าห์พับเป็นหงส์สวยงาม ก็คือห้องสปาเป็นห้องนวด อาจจะเป็นนวดไทยได้ด้วย ข้างบนเขาก็จะเป็น อันนี้เป็นด้านบน ก็จะมีทั้งห้องนวด แล้วก็มีห้องที่ทำดีท็อกต่างๆ
จะจะทำมาเล่น
อันนี้คืออันนี้เป็นห้อง ยังงงว่าทำไมมีพวกเตียงสระผม เขาทำ hair detox ด้วย ใช้แบบพวกผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
อืม
เช่นมะกรูด ว่านหางว่านหางจระเข้อะไรแบบนี้ อ่า ดูแลทั้งตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ
อันนี้เป็นเครื่อง
Colonic Detox ค่ะ ก็คือว่าเป็นเครื่องส่วนล้างลำไส้ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้ทำเราก็จะไม่เลอะเทอะแล้วก็จะแบบว่ารู้สึกสบายผ่อนคลายเหมือนกับว่า ดีอะทำแล้วจะติดใจนะคะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ ใช่
ทำให้ติดใจได้เลยเหรอครับ
อันนี้เป็นห้องทำอินฟราเรดผิวหนังเป็นงานดีท็อกผิว
แล้วจิ๋วเข้าไปได้เหรอคะ
เขาเปิดเครื่องยัง ยังค่ะ ออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวผ้าพี่เขาเลอะนะคะ
อ๋อ
เลือกนอน
นี่ถอดผิวหนังคืออะไรครับมึง
ดีท็อกผิวหนังอินฟราเรดนี่คือเราทำเอาของเสียออกจากผิวหนังอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นการขับสารพิษออกทางผิวหนังนะคะ โดยการใช้แสงอินฟราเรดเป็นการรักษา
อ๋อ เขาบอกว่าตอนนี้จนถึงปีใหม่เนี่ยค่ะ จากตอนมีเขาเรียกอะไรของขวัญพิเศษปีใหม่ ใครที่เข้ามาดู ที่พานาซีเนี่ยเขามีเช็คตรวจสุขภาพให้ฟรี ไม่จำเป็นต้องเป็น
ให้บอกว่ามาให้มาจากเด็กจิ๋วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใครก็ได้ที่มาไม่ต้องบอกมาจากเด็กๆไม่ใช่ลูกค้าโรงแรมก็ได้แค่มาเยี่ยมชมก็จะตรวจได้ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ อะไรคะ
ค่ะกลับยังลูก
กลับค่ะ มาโดนตรงแขนด้วยนะ